ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้เฮาอยู่นะครับพื้นที่ของจังหวัดหนองคายครับพี่น้องครับมื้อนี้มาเบิ่งนะครับมาติดตามงานฟาร์มในสังกัดนะครับ คือมาหาคนเลี้ยงด้วงนะครับ พี่น้องตามมาครับเบิ้ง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 โอ้ยครับครับมื้อนี้มาฮอดพื้นที่ตำบลหยังเนาะครับ คนเลี้ยงด้วง
ตำบลค่ายบกหวานครับ
ค่ายพักหวานนี่ครับนี่นี่นี่
ค่ายบกหวาน
นี่นี่นี่นะคนเลี้ยงด้วงครับ คนหนองคายครับมื้อนี้เฮามาตรวจติดตามแล้วก็มาให้คำแนะนำวิธีการนะครับ ผสมอาหารให้น้องด้วงครับ มาเบิ่งกันครับพี่น้อง
มันจะดี
นี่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 บรรยากาศสดๆนะครับ
แบบ
อยู่ตำบลค่ายพักหวานนะครับ
บกหวาน
พี่น้องนะครับ ในเขตพื้นที่สนจิตสนใจอยากมาเบิ่งงานนะครับ อยากมาเอาอาชีพที่เฮาเฮ็ดอยู่บ้านอยู่ซองนะครับเฮ็ดแค่35มื้อเลยครับพี่น้องนะครับเฮาสามารถจับขายส่งให้กันได้นะครับ
สองกะละมัง
แตกต่างกันนะครับ อาชีพใน พื้นที่ในบ้านนะครับ นี่บรรยากาศสดๆครับพี่น้องนะครับ มาเบิ่งกันมาเบิ่งกันนะครับไผอยู่นี่อยู่ใกล้ๆอยากเข้ามาเบิ่งนะครับ สามารถติดต่อได้นะครับ 083 789 6923 นะครับท้ายนี่พี่น้องผู้ใดอยากมาเบิ่งมาแย่งนี่ครับ เบิ่งอาหารน้องนะครับ อยู่บ้านหยังนะครับ นี่มาพ้อคนเลี้ยงด้วงนะครับนี่มาเก็บรายละเอียดมาให้คำแนะนำวิธีการเฮ็ดอาหารให้น้องด้วง แค่35มื้อครับพี่น้อง ผู้ใดสนจิตสนใจเข้ามาเบิ่งอยู่ตำบลหยังก่อครับ
ตำบลค่ายบกหวาน
ค่ายบกหวาน อันคนเลี้ยงด้วงซื้อหยังครับ
มันออกแล้วค่ะ
ซื้อเปิ้ลครับ
ซื้อเปิ้ลนะครับบอกเบอร์คุณเปิ้ลนะครับถ้าผู้ใดอยากเข้ามาเบิงเบอร์หยังครับ
เอ๊ะเลย เพราะอะไรกัน
0624635870
อีกครั้งหนึ่งครับ
0624635870
นะครับ ปักหมุดได้เลยเด้อครับ พี่น้องท้ายนี้ขอบคุณหลาย ๆ ครับ สวัสดีครับ